เธอเพิ่งจะคลอดลูกแต่ทันทีที่เสียงร้องไห้แรกดังขึ้นสามีของเธอก็พูดคำพูดที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากได้ยิน และสิ่งที่เธอทำต่อไปก็ทำให้โลกตกตะลึง เสียงร้องทารกแรกเกิดก้องกังวานไปทั่วห้องคลอด แสงไฟสีขาวสว่างจ้าแทงตาเหมือนจะเปิดโปงทุกความลับในชีวิตเธอ เหงื่อชุ่มใบหน้าหัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เธอกำลังยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อแพทย์วางร่างน้อยลงบนนอกอันอ่อนล้า เธอคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของครอบครัว แต่เสียงประตูที่เปิดเข้ามากลับพาเอาความหนาวเย็นจนสั่นสะท้านทั้งร่าง สามียืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาเขาแข็งกร้าวริมฝีปากบีบแน่นราวกับจะตัดทุกสิ่งให้ขาดสะบั้น เราควรหย่ากัน คำพูดนั้นหลุดออกมาเหมือนมีดแหลมกรีดกลางใจ โลกทั้งใบของเธอหยุดนิ่ง เสียงทารกยังร้องแต่กลายเป็นเสียงที่ไกลเกินเอื้อม กลิ่นยาฆ่าเชื้อในห้องลอยอบอวล แต่สำหรับเธอมันกลับเป็นกลิ่นของการสูญเสียและการทรยศ เธอพยายามหายใจแต่ลมหายใจติดขัดในลำคอ น้ำตาไหลอาบแก้มร้อนราวกับไฟเผา เธอถามเสียงสั่นว่า เพราะอะไร เพราะอะไรตอนนี้ เขาไม่ตอบเพียงก้าวถอยหลังราวกับกลัวการสัมผัส ความเงียบกลายเป็นกำแพงกดทับ แม้แต่เสียงหัวใจเธอก็หนักเกินจะรับฟัง เธอกอดลูกแน่นขึ้น รู้สึกถึงผิวกายเล็กนุ่มนิ่มและลมหายใจอุ่นอ่อน ในความมืดของจิตใจเธอเริ่มคิดสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน หากเขาจะพรากทุกสิ่งไปเธอจะทำบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด แสงไฟสว่างยังคงไม่ดับ แต่มันเหมือนคมมีดที่ผลักเธอให้ก้าวไปสู่การตัดสินใจที่ไม่มีวันหวนกลับ เธอหันหน้ามองสามีอีกครั้ง ดวงตาของเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป เธอหันหน้ามองสามีอีกครั้ง ดวงตาของเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป ความเจ็บปวดที่ถาโถมเมื่อครู่ค่อยๆ แปรเปลี่ยน จากความสิ้นหวังกลายเป็นความแข็งกร้าวที่คุกรุ่น เขายังยืนอยู่ใกล้ประตู ใบหน้าเฉยชาเหมือนไม่เคยผูกพันกันเลยสักวัน เธอไม่จำเป็นสำหรับฉันอีกแล้ว เสียงของเขาเรียบเย็นจนแม้กระทั่งลมในห้องยังชะงัก ทารกตัวน้อยในอ้อมแขนส่งเสียงครางแผ่วเบา เธอก้มลงจูบหน้าผากเล็กนั้นด้วยน้ำตาอุ่นๆ ทันใดนั้นบางสิ่งในใจเธอถูกจุดประกาย เหมือนเปลวไฟเล็กที่เริ่มเผาผลาญความกลัวทั้งหมด เธอไม่ร้องขอไม่อ้อนวอน เพียงสบตาเขาด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าเธออยากหย่าก็เชิญ น้ำเสียงมั่นคงจนเขาเองยังชะงักไปชั่ววินาที เขาไม่คาดคิดว่าจะได้ยินถ้อยคำแบบนั้น ไม่คาดคิดว่าเธอซึ่งเพิ่งผ่านความเจ็บปวดจากการคลอดจะตอบรับด้วยท่าทีแข็งแกร่งเช่นนี้ ไฟในดวงตาเธอเรืองรอง ไม่ใช่ไฟแห่งความรักแต่คือไฟแห่งการตัดสินใจ เธอค่อยๆพลิกสถานการณ์ในหัว ภาพอนาคตที่ไม่มีเขาเริ่มก่อตัวขึ้นทีละเส้นทีละสี เสียงรองเท้าของเขาเคาะพื้นกระเบื้องดังขึ้น เขาเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามอง บานประตูปิดลง ความเงียบเข้ามาแทนที่แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความเงียบแห่งความพังทลาย มันคือความเงียบของจิตใจที่กำลังสร้างกำแพงใหม่ แข็งแรงกว่าที่เคย เธอกอดลูกแน่นขึ้นอีกครั้ง หัวใจที่สั่นคลอนเมื่อครู่กลับเต้นอย่างมั่นคง กลิ่นแป้งเด็กผสมกับกลิ่นเหงื่อและน้ำตา กลายเป็นกลิ่นแห่งคำมั่นสัญญาในใจเธอ เธอจะเลี้ยงลูกด้วยสองมือของตัวเอง และเธอจะไม่อ่อนแอให้ใครมาเหยียบย่ำอีกต่อไป แสงอาทิตย์เช้าวันถัดมาสาดผ่านม่านสีซีด ห้องพักผู้ป่วยเต็มไปด้วยแสงอบอุ่นที่ตรงข้ามกับหัวใจที่แตกสลาย พยาบาลยื่นเอกสารให้เซ็น เป็นเอกสารการออกจากโรงพยาบาล เธอเซ็นชื่อลงไปอย่างมั่นคง แม้มือนั้นยังอ่อนแรงแต่เส้นลายมือกลับไม่สั่นไหว เมื่อกลับถึงบ้าน บรรยากาศภายในเต็มไปด้วยความว่างเปล่า โต๊ะอาหารที่เคยมีรอยยิ้มของครอบครัว ตอนนี้เหลือเพียงจานเปล่าและเก้าอี้ที่ว่างเปล่า เธอวางเปลไม้เล็กกลางห้องนั่งเล่น เสียงลูกน้อยหายใจแผ่วเบาเหมือนดนตรีที่ปลอบประโลมหัวใจ แต่ความจริงยังคงโหดร้าย โทรศัพท์ดังขึ้นทนายความของสามีโทรมา คุณต้องมาลงนามในเอกสารหย่า น้ำเสียงเย็นชาไม่ต่างจากเจ้าของคำสั่ง เธอรับฟังด้วยหัวใจที่ปวดร้าวแต่ไม่ตอบโต้ เพียงหลับตาลงและหายใจเข้าลึกๆ แล้วเธอก็พูดเพียงประโยคเดียว ฉันจะไป ค่ำคืนนั้นบ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงจักจั่นร้องจากสวนหลังบ้าน เธอนั่งอยู่ข้างเปลมองหน้าลูกน้อย แสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าที่บอบบาง เธอยื่นนิ้วแตะฝ่ามือเล็กๆ นั้น มือเล็กกำไว้แน่นราวกับจะสัญญาอะไรบางอย่าง ในใจเธอเริ่มก่อตัวเป็นแผน ไม่ใช่แผนที่จะอ้อนวอนขอเขากลับมา แต่เป็นแผนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมด สิ่งที่เธอคิดไว้ในคืนนั้น คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดจริงๆ สิ่งที่เธอคิดไว้ในคืนนั้น คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดจริงๆ วันเซ็นใบหย่ามาถึงเร็วเกินไป ห้องประชุมในสำนักงานทนายความเย็นเฉียบจากเครื่องปรับอากาศ แต่ความเย็นนั้นไม่อาจดับไฟในใจเธอได้ เขานั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม สูทหรูหราที่เขาสวมทำให้เธอเห็นได้ชัด เขามีโลกอีกใบที่ไม่มีเธออยู่แล้ว ทนายผลักเอกสารมาตรงหน้า โปรดเซ็นตรงนี้ ปากกาสีดำถูกวางลงข้างมือเธอ เธอจับมันขึ้นมาน้ำหนักเบาแต่กลับหนักแน่น ราวกับแบกชะตาชีวิตทั้งใบ เส้นลายมือค่อยๆลากไปบนกระดาษ เสียงหัวใจของเธอดังก้องจนบดบังเสียงรอบตัว เมื่อวินาทีสุดท้ายที่เธอวางปากกาลง ความสัมพันธ์ที่เคยมีทั้งหมดก็ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง แต่แทนที่จะร้องไห้ เธอกลับยิ้มจางๆ ยิ้มที่แม้แต่เขาก็ไม่เข้าใจ หลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอเริ่มเก็บของเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เสื้อผ้าของเขา กรอบรูปครอบครัว ของฝากจากทริปที่เคยไปด้วยกัน ทุกชิ้นถูกใส่ลงกล่องโดยไม่มีน้ำตา มีเพียงสายตาที่เย็นเยียบและเด็ดเดี่ยว กลิ่นฝุ่นจากตู้เสื้อผ้าลอยขึ้นมา แต่แทนที่จะรู้สึกเจ็บเธอกลับรู้สึกเหมือนปลดพันธนาการ เธอขายแหวนแต่งงานที่เคยเงาวับ ได้เงินก้อนเล็กพอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยเงินนั้นเธอเช่าร้านเล็กๆข้างถนนสายย่านตลาด ร้านขนาดไม่กี่ตารางเมตร แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความฝัน เธอเริ่มทำขนมอบขาย กลิ่นเนยหอมฟุ้งทุกเช้า อบอุ่นกว่ากลิ่นใดที่เธอเคยสูด มือที่เคยอ่อนแรงจากการคลอด ตอนนี้แข็งแรงพอที่จะนวดแป้งและตักขนมใส่ถาด เสียงหัวเราะของลูกน้อยในเปลเล็กหลังร้าน เป็นแรงผลักดันให้เธอเดินต่อไป ไม่นานนักลูกค้าประจำก็เริ่มมากขึ้น ขนมของเธอไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจและรสชาติจริงใจ ผู้คนเริ่มพูดถึงร้านเล็กๆแห่งนี้ ชื่อของเธอเริ่มถูกจดจำในชุมชน ยามค่ำเธอนั่งมองลูกที่หลับสบาย ดวงตาเธอฉายแววที่แตกต่างออกไปจากวันแรกที่ถูกขอหย่า แววตาที่มีทั้งความเหนื่อยล้า และความภาคภูมิใจที่ไม่อาจมีใครพรากไปได้ แต่โชคชะตาไม่เคยหยุดทดสอบเธอ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังจัดถาดขนมหน้าร้าน เสียงเครื่องยนต์หรูหยุดลงตรงข้าม เขาก้าวลงมาจากรถ สามีเก่าที่เธอเคยรักสุดหัวใจ แต่วันนี้เขาเป็นเพียงคนแปลกหน้า ผู้คนในตลาดหันมามอง บรรยากาศเงียบสงัดลงราวกับทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหว เขาก้าวเข้ามา สายตาของเขาสั่นไหวเหมือนมีสิ่งที่อยากพูด แต่เธอยืนตรงนั้นมั่นคงกว่าเดิม เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแอเหมือนวันนั้นอีกต่อไป และสิ่งที่เธอกำลังจะทำต่อหน้าเขา คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดอีกครั้ง เขาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นปูนดังชัดเจนในความเงียบ เธอเงยหน้าขึ้น แสงแดดยามสายสะท้อนในดวงตาที่เข้มแข็งของเธอ ไม่มีน้ำตาไม่มีความสั่นไหวเหมือนวันเก่า เขาอ้าปากเหมือนจะเอ่ยอะไร แต่เสียงกลับติดขัด สุดท้ายพูดเพียงว่า ฉันอยากคุยกับเธอ ผู้คนรอบข้างมองอย่างสงสัย เธอยืนเฉยไม่แม้แต่จะเชื้อเชิญ สายตาเธอเต็มไปด้วยความเย็นชา ที่นี่คือร้านของฉัน น้ำเสียงเรียบสงบแต่แฝงพลังที่กดดัน เขามองไปรอบๆ เห็นถาดขนมเรียงรายกลิ่นหอมอบอวล เห็นลูกค้าที่เริ่มซุบซิบกันเบาๆ ในแววตาเขามีทั้งความเสียใจและลังเล แต่สำหรับเธอสิ่งเหล่านั้นไม่สำคัญอีกต่อไป เธอสบายดีใช่ไหม เขาพูดราวกับไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เธอยกมือเช็ดแป้งที่ติดอยู่บนเอี้ยม แล้วตอบสั้นๆ ดีกว่าตอนอยู่กับเธอ คำตอบนั้นฟาดเข้ากลางใจเขา ทำให้เขาชะงักเหมือนถูกตบหน้าต่อหน้าผู้คน เสียงหัวใจของเขาอาจเต้นแรง แต่หัวใจของเธอสงบนิ่ง ราวกับคนละโลกที่ไม่อาจหวนกลับมารวมกันได้ บรรยากาศตึงเครียด ลูกค้าที่กำลังเลือกขนมค่อยๆหันไปสนใจสิ่งอื่น เหมือนปล่อยให้พื้นที่เล็กๆนี้เป็นเวทีของอดีตสามีภรรยา เขาพยายามก้าวเข้ามาใกล้อีก ฉันอยากเจอลูก คำพูดนั้นทำให้เธอหยุดเคลื่อนไหว มือที่ถือถาดขนมแข็งค้าง แววตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ไม่ได้อ่อนลง เธอหันกลับไปมองด้านหลังร้าน เปลเล็กที่ลูกกำลังนอนหลับอยู่ยังคงแกว่งเบาๆ เสียงหายใจสม่ำเสมอของทารกเป็นดังเกราะกำบังหัวใจเธอ เธอสูดลมหายใจลึก แล้วหันกลับมาสบตาเขา ลูกไม่จำเป็นต้องเจอคนที่ทอดทิ้งเขาในวันที่เพิ่งลืมตาดูโลก น้ำเสียงเธอคมชัดเหมือนมีดที่กรีดกลางอากาศ เขาเงียบไปทันที ริมฝีปากสั่นไหวแต่ไม่เอื้อนคำ สายตาของเธอไม่หลบเลี่ยง มันแข็งกร้าวและมั่นคงเกินกว่าจะให้เขาแทรกซึมเข้ามาได้อีก บรรยากาศในตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้ง ผู้คนเริ่มกลับมาซื้อขนม เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะและกลิ่นหอมอบอวล เขากลับถูกทิ้งไว้ตรงนั้น ราวกับเป็นคนนอกที่ไม่มีที่ยืน ในขณะที่เธอหันหลังกลับไปหาลูก หัวใจเธอกลับเบาสบาย เหมือนปลดบ่วงสุดท้ายที่เคยรัดแน่น และในห้วงขณะนั้นเอง เธอรู้แล้วว่าชีวิตใหม่ของเธอได้เริ่มต้นขึ้นจริงๆ หลังจากวันที่เขาปรากฏตัวที่ตลาด เธอไม่เห็นเขาอีกเลย ข่าวลือในละแวกนั้นแพร่ไปเร็ว ทุกคนรู้ว่าเธอเลี้ยงลูกคนเดียว และสามีเก่าเลือกเดินจากไป แต่แทนที่จะถูกมองด้วยสายตาสมเพชผู้คนกลับเริ่มชื่นชมความเข้มแข็งของเธอ ร้านขนมเล็กๆของเธอค่อยๆ เติบโต จากวันแรกที่มีเพียงลูกค้า2-3 คน กลายเป็นร้านที่ใครๆก็อยากแวะมา กลิ่นหอมอบอวลทุกเช้า เสียงหัวเราะของลูกน้อยที่เริ่มเติบโต รวมกันกลายเป็นบทเพลงแห่งความหวัง เธอขยายเมนูใหม่ ลองผิดลองถูกทุกค่ำคืน กว่าจะได้รสชาติที่ลงตัว แป้งติดเต็มมือ คราบน้ำตาเคยไหลซึมลงบนโต๊ะไม้ แต่ทุกความพยายามไม่สูญเปล่า ลูกค้าประจำเริ่มชื่นชม บางคนถึงกับบอกว่า ขนมของเธอมีรสชาติของความรัก ไม่นานนักสื่อท้องถิ่นก็มาสนใจ บทสัมภาษณ์สั้นๆของเธอถูกเผยแพร่ ภาพแม่เลี้ยงเดี่ยวกับร้านขนมเล็กๆกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน โทรศัพท์ในร้านดังขึ้นบ่อยครั้ง ไม่ใช่เพียงลูกค้าแต่เป็นคำเชิญจากงานต่างๆ ให้เธอไปเล่าประสบการณ์ชีวิต คืนหนึ่งหลังร้านเงียบสงัด เธอนั่งมองลูกที่หลับสนิท แสงไฟสลัวสะท้อนบนผิวแก้วน้ำที่วางอยู่ข้างตัว เธอถามตัวเองเบาๆ นี่คือฉันจริงๆหรือผู้หญิงที่เคยร้องไห้แทบตายวันนั้น คำตอบดังออกมาในหัว ใช่เธอคือผู้หญิงคนเดิม แต่ไม่ใช่คนอ่อนแออีกต่อไป เวลาผ่านไป ร้านของเธอกลายเป็นกิจการเล็กที่มีชื่อเสียง เธอจ้างพนักงานเพิ่ม เสียงหัวเราะและความอบอุ่นเติมเต็มทุกมุมร้าน แม้ภายนอกจะดูเป็นเพียงร้านขนมธรรมดา แต่สำหรับเธอนี่คืออาณาจักรที่สร้างขึ้นจากเศษซากหัวใจ แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังช่วยลูกค้าจัดขนมลงถุง เสียงคุ้นหูดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินอีก เสียงของเขาสามีเก่า เธอหันกลับไป สายตาเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ไม่ใช่ผู้ชายที่เคยเชิดหน้าสูงเมื่อวันก่อน ฉันขอโทษ เขาพูดช้าๆเสียงแตกพร่า รอบร้านเงียบลงราวกับทุกคนหยุดหายใจ แต่เธอเพียงยกถาดขนมขึ้นวางบนชั้น ไม่แม้แต่จะหันสบตาเขานานกว่าวินาที เธอตอบเพียงสั้นๆ สายไปแล้ว คำพูดเรียบง่ายแต่หนักแน่น เหมือนประตูเหล็กที่ปิดตาย ไม่มีช่องว่างให้ย้อนกลับ เขายืนเงียบ ดวงตาแดงก่ำ แต่เธอหันกลับไปหาลูกชายที่กำลังยืนเล่นอยู่ข้างโต๊ะ มือเล็กๆของลูกกำลังโบกให้เธอ เธอยิ้มและเดินเข้าไปกอดลูกแน่น สำหรับเธอ คนตรงหน้าไม่ใช่สามีเก่าอีกต่อไป ไม่ใช่ใครที่มีสิทธิ์มาทำร้ายหัวใจเธออีก เขากลายเป็นเพียงคนแปลกหน้า ที่ยืนอยู่นอกรั้วชีวิตใหม่ของเธอ และเธอไม่มีวันเปิดประตูต้อนรับอีกแล้ว หลังจากวันที่เขากลับมาพูดคำว่า ขอโทษ ชีวิตของเธอก็ไม่ได้สะดุดหรือสั่นคลอนแม้แต่น้อย เขายังคงวงเวียนแถวร้านบ้างเป็นบางครั้ง สายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจคอยเฝ้ามอง แต่เธอไม่เหลือพื้นที่ในหัวใจไว้ให้เขาอีกแล้ว ทุกเช้าเธอตื่นก่อนฟ้าเริ่มสาง เสียงตีไข่และกลิ่นเนยสดอบอุ่นกลายเป็นสัญลักษณ์ของร้าน ลูกค้าต่างพากันเข้ามาอุดหนุนจนแน่นขนัด ผู้คนพูดถึงเธอว่าเป็นผู้หญิงเหล็ก แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่เพียงรอดแต่ยังสร้างจักรวาลของตัวเอง ไม่นานชื่อเสียงของเธอเริ่มดังไกลออกไป สำนักข่าวใหญ่เดินทางมาสัมภาษณ์ เธอถูกเชิญไปออกทีวีในฐานะ แรงบันดาลใจของผู้หญิงยุคใหม่ บนเวทีสว่างไสว เธอสวมชุดเรียบง่าย แต่ใบหน้าฉายความมั่นใจเต็มเปี่ยม เธอเล่าถึงวันที่คลอดลูกและถูกบอกเลิก เสียงสะอื้นในห้องส่งเงียบงัน ผู้ชมทางบ้านต่างส่งข้อความให้กำลังใจ คืนนั้นหลังจากการออกอากาศ โทรศัพท์ในร้านดังไม่หยุด คำสั่งซื้อมากมายทะลักเข้ามาจนแทบไม่ทันรับ เธอนั่งลงมองลูกที่หลับอยู่บนโซฟาเล็กๆ น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ เวลาเดินหน้าอย่างไม่หยุด ร้านขนมเล็กๆขยายกลายเป็นคาเฟ่ขนาดกลาง มีป้ายไฟสว่างไสวชื่อของเธอ พนักงานหลายชีวิตได้รับโอกาสทำงาน ทุกคนเรียกเธอว่าเจ้านายใจดี บรรยากาศอบอุ่นเหมือนครอบครัวใหญ่ วันหนึ่ง เธอได้รับจดหมายเชิญจากสมาคมธุรกิจ ให้ไปบรรยายในงานสัมมนาระดับประเทศ หัวข้อคือการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลัง เธอยืนอยู่บนเวทีใหญ่ ไฟสปอตไลท์ส่องจับร่างเธอ เสียงปรบมือกึกก้องก่อนที่เธอจะเอ่ยคำแรก ฉันเคยถูกทิ้งในวันที่อ่อนแอที่สุดของชีวิต เธอพูดเสียงมั่นคง แต่ฉันเลือกที่จะไม่จมอยู่กับความเจ็บปวด ฉันเลือกสร้างสิ่งใหม่จากสองมือเพื่อคนที่ฉันรักที่สุดคือลูก น้ำเสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตากลับเด็ดเดี่ยว คนฟังนับพันนั่งนิ่งรับฟังทุกคำ หลังจบการบรรยาย เสียงปรบมือดังยาวนาน บางคนลุกขึ้นยืนปรบมือด้วยน้ำตาคลอ เธอก้มศีรษะเล็กน้อย หัวใจพองโตเหมือนจะระเบิดออกมา คืนวันนั้น เมื่อเธอกลับถึงบ้าน ลูกน้อยรีบวิ่งมากอดเธอแน่น กลิ่นเหงื่อจากเวทีและกลิ่นขนมที่ติดตัวผสมกัน กลายเป็นกลิ่นของชัยชนะที่แท้จริง เธอกอดลูกไว้แน่น แล้วกระซิบเบาๆ แม่ทำได้เพราะมีลูก จากผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งถูกทิ้งในห้องคลอด วันนี้เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นยืน และโลกทั้งใบก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนั้น จากวันนั้นเธอกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงไปทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่แม่เลี้ยงเดี่ยวที่สู้ชีวิต แต่เป็นผู้หญิงที่พลิกโชคชะตา เช้าวันใหม่มาพร้อมสายลมที่หอมกลิ่นอิสระ เธอเดินเข้าไปในคาเฟ่ที่ขยายใหญ่กว่าที่เคย โต๊ะไม่เรียงรายผู้คนจับจองเต็มทุกมุม เสียงหัวเราะและกลิ่นกาแฟผสมกลิ่นขนมอกทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่แห่งความสุข บนกำแพงมีกรอบรูปภาพของเธอและลูก รูปถ่ายในงานบรรยายรูปภาพจากสื่อ ทุกภาพบอกเล่าเรื่องราวการเดินทาง จากหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้ง กลายเป็นผู้หญิงที่ใครหลายคนยกย่อง ไม่นานหลังจากนั้น นักลงทุนรายใหญ่ติดต่อเธอ เสนอเงินทุนก้อนโตเพื่อขยายกิจการสู่ระดับประเทศ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง หวนคิดถึงวันที่ต้องกอดลูกท่ามกลางความมืด คิดถึงวันที่ต้องขายแหวนแต่งงานเพื่อเริ่มร้านเล็กๆ แล้วเธอก็ยิ้ม ยิ้มที่มีทั้งความภูมิใจและความเชื่อมั่น ฉันจะทำ ข่าวการเซ็นสัญญากระจายไปทุกสื่อ ชื่อของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจระดับชาติ ผู้คนเริ่มเรียกร้านขนมของเธอว่า รสชาติแห่งการเริ่มต้นใหม่ ในวันที่มีการเปิดสาขาแรกอย่างเป็นทางการ ผู้คนมาร่วมแน่นร้าน แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปวูบวาบไม่หยุด เสียงปรบมือกึกก้องกังวาน เธอก้าวขึ้นเวที ลูกชายที่โตขึ้นเล็กน้อยยืนจับมือเธอแน่น ทุกสิ่งที่เห็นวันนี้ เธอพูดเสียงหนักแน่น เริ่มต้นจากวันที่ฉันถูกทิ้งแต่ฉันเลือกที่จะไม่ถูกทิ้งตลอดไป ผู้คนทั้งร้านยืนขึ้นพร้อมเสียงปรบมือยาวนาน ลูกชายเงยหน้ามองแม่ด้วยรอยยิ้มกว้าง แววตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ คืนนั้นหลังงานเลิก เธอเดินออกมายืนมองป้ายไฟของร้าน แสงสว่างเจิดจ้าเหนือท้องฟ้าค่ำ ลมพัดกลิ่นหอมของขนมลอยไปไกล ในอกเธอเต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้แล้วว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกนิยามด้วยความพังทลายอีกต่อไป เธอคือนิยามใหม่ของการเกิดใหม่ แต่ในเงามืดห่างออกไป สายตาคู่หนึ่งยังคงจับจ้อง เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความอิจฉา สายตาของชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสามี เขายืนมองจากไกล มองหญิงที่เขาเคยทอดทิ้ง กลายเป็นคนที่สังคมทั้งประเทศยกย่อง ริมฝีปากเขาขยับ เหมือนจะเอ่ยคำว่ากลับมา แต่เสียงนั้นติดค้างอยู่ในลำคอ เพราะเขารู้มันไม่มีวันอีกแล้ว เขายืนอยู่ในเงามืด ดวงตาที่เคยเย่อหยิ่งบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เสียงผู้คนที่เฉลิมฉลองความสำเร็จของเธอกลายเป็นเสียงที่บาดลึกในใจเขา ในขณะที่เธอก้าวสู่จุดสูงสุดของชีวิต ข่าวร้านขนมของเธอถูกเผยแพร่ในทุกสื่อ ภาพเธอกับลูกยืนเคียงข้างกันใต้ป้ายไฟสว่าง กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ไม่นานหลังจากนั้น เธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานประกวดผู้ประกอบการแห่งปี ห้องจัดเลี้ยงหรูหราเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ เสียงดนตรีคลอเบาๆกับกลิ่นไวน์แดงหอมหวาน ผู้คนแต่งกายสง่างาม สปอตไลท์จับจ้องไปที่เวที และชื่อของเธอถูกประกาศดังลั่น ผู้ประกอบการหญิงแห่งปีคือคุณ เสียงปรบมือดังกึกก้อง เธอก้าวขึ้นเวทีในชุดราตรีเรียบง่าย ลูกชายยืนอยู่แถวหน้ายกมือเล็กๆตบดังที่สุดในห้อง เธอกล่าวสุนทรพจน์สั้นๆ ครั้งหนึ่งฉันเคยถูกทิ้งในวันที่เพิ่งคลอดลูก แต่ฉันไม่เคยทิ้งความหวัง และวันนี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้ได้เพราะความรักที่ฉันมีให้ลูก น้ำเสียงของเธอสะท้อนก้องในห้องโถง ผู้ฟังหลายคนมีน้ำตาคลอ เสียงปรบมือครั้งใหม่ดังยาวนานยิ่งกว่าเดิม ขณะที่เธอก้าวลงเวที ท่ามกลางสายตาชื่นชม เธอกลับสะดุดสายตาคู่หนึ่งที่มองมาจากมุมห้อง สายตาที่คุ้นเคยเกินกว่าจะไม่รู้จัก สายตาของเขาอดีตสามี เขายืนอยู่ในชุดสูทเก่าๆที่ไม่หรูหราเหมือนเมื่อก่อน ใบหน้าโทรมเหี่ยวย่นด้วยร่องรอยความล้มเหลว มือกำแก้วไวน์แน่นจนสั่น เธอหยุดชั่วครู่ หัวใจไม่ได้สั่นไหวแต่กลับสงบนิ่ง เธอรู้แล้วว่าวันนี้เป็นวันที่โชคชะตาพาให้เผชิญหน้ากันอีกครั้ง เขาก้าวเข้ามา เสียงรองเท้าเคาะพื้นห้องจัดเลี้ยงดังก้องในหัวใจของเขาเอง ฉันผิดไปแล้ว เขาพูดเสียงแผ่ว กลับมาได้ไหมฉันอยากเริ่มใหม่กับเธอและลูก บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ผู้คนรอบข้างแอบเหลือบมอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ เธอมองเขาตรงๆ ในดวงตาไม่มีความเกลียดไม่มีความรัก มีเพียงความจริงที่ชัดเจน เธอเอ่ยช้าๆชัดทุกคำ เธอทิ้งฉันในวันที่อ่อนแอที่สุด วันนี้ฉันไม่อ่อนแอแล้ว และฉันไม่ต้องการเธออีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางใจเขา ใบหน้าเขาซีดเผือด มือที่กำแก้วไวน์สั่นจนไวน์หกเปื้อนสูท เธอหันหลังกลับ เดินไปหาลูกที่ยิ้มรออยู่ เสียงปรบมือจากผู้ชมยังคงดังอยู่ข้างหลัง แต่สำหรับเธอเสียงเดียวที่สำคัญ คือเสียงหัวเราะใสๆของลูกชายที่ตบมือรอแม่ เขายืนอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางความสว่างที่ไม่เคยเป็นของเขาอีกแล้ว สายตาหลายคู่จับจ้อง แต่เขากลับเป็นเพียงเงาจางในงานเลี้ยงหรู และนั่นคือครั้งแรกที่เขารู้สึก การสูญเสียที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร เขายืนตัวแข็งค้างกลางห้องจัดเลี้ยง เสียงหัวเราะและเสียงปรบมือที่มอบให้เธอก้องสะท้อนรอบตัว แต่สำหรับเขาทุกเสียงกลับกลายเป็นความว่างเปล่าที่กรีดแทงหัวใจ แก้วไวน์ในมือสั่นจนตกแตกบนพื้น เสียงแก้วแตกกระจายทำให้ผู้คนหันมามอง แต่เขาไม่สนใจไม่แม้แต่จะก้มลงเก็บ สายตาของเขายังคงจ้องไปที่หญิงคนเดียว หญิงที่เขาเคยทอดทิ้ง หญิงที่ตอนนี้ยืนสง่างามท่ามกลางแสงไฟ ในขณะที่เขากลายเป็นเพียงเงามืดที่ไม่มีใครต้องการ เธอเดินออกจากห้องจัดเลี้ยงพร้อมลูกชาย ก้าวเดินช้าๆแต่มั่นคง เสียงรองเท้าส้นสูงของเธอดังก้องไปตามโถงหรู เป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี ลูกชายหันมายิ้มกว้าง แม่เก่งที่สุดเลย คำพูดไร้เดียงสาเหมือนแสงสว่างที่ส่องลึกเข้าไปในใจ เธอยิ้มตอบ ยิ้มที่ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นอีกต่อไป แต่เป็นยิ้มเพื่อบอกตัวเองว่าเธอชนะแล้วจริงๆ หลังจากคืนนั้น ชื่อเสียงของเธอก้าวไกลเกินกว่าประเทศ สื่อต่างชาติเริ่มหยิบยกเรื่องราวของเธอไปเล่า บทความในนิตยสารต่างประเทศพาดหัวว่า ผู้หญิงที่ลุกขึ้นจากซากความเจ็บปวดและสร้างจักรวาลใหม่ด้วยสองมือ บริษัทใหญ่จากต่างแดนติดต่อเข้ามา เชิญเธอไปร่วมเปิดคาเฟ่ในต่างประเทศ สิ่งที่เคยเป็นเพียงร้านเล็กๆข้างตลาด บัดนี้กำลังจะกลายเป็นแบรนด์ระดับโลก สนามบินในเช้าวันเดินทางเต็มไปด้วยผู้สื่อข่าว แสงแฟลชสาดใส่ไม่หยุด เธอสวมชุดเรียบง่ายอุ้มลูกชายไว้ในอ้อมแขน ใบหน้าสงบแต่มุ่งมั่น ผู้สื่อข่าวถาม คุณมีอะไรจะฝากถึงผู้หญิงที่กำลังเจ็บปวดเหมือนที่คุณเคยผ่านมาไหม เธอตอบชัดถ้อยชัดคำ อย่าให้ใครมานิยามคุณด้วยการจากไปของเขา จงนิยามตัวเองด้วยการลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เสียงปรบมือจากผู้คนรอบข้างดังขึ้นกลางสนามบิน และนั่นคือภาพที่กล้องทุกตัวจับไว้ ในอีกซีกโลกหนึ่ง อดีตสามีนั่งอยู่ในห้องเช่าโทรมๆทีวีเก่ากำลังถ่ายทอดข่าวการเดินทางของเธอ ภาพใบหน้าที่เคยเป็นของเขา ตอนนี้กลายเป็นของคนทั้งโลก เขายกมือกุมศีรษะ เสียงหัวเราะของลูกชายผ่านหน้าจอทีวีเหมือนค้อนทุบ ความรู้สึกว่างเปล่า และความพ่ายแพ้กัดกินทุกลมหายใจ แก้วเหล้าที่วางข้างตัวเต็มไปด้วยรอยคราบ แต่ไม่อาจลบความจริงที่ว่า เขาคือคนที่เลือกเดินออกมาเองในวันนั้น ขณะเดียวกันเธอกำลังก้าวลงจากเครื่องบินในต่างประเทศ เสียงผู้คนต้อนรับดังก้อง ป้ายไฟชื่อร้านของเธอถูกติดตั้งอยู่ใจกลางเมืองใหญ่ เธอก้าวขึ้นเวทีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงประเทศบ้านเกิดที่จับตามอง แต่เป็นทั้งโลก ไฟสปอตไลท์สาดลงมา ลูกชายโบกมือเล็กๆอยู่ข้างเวที เธอยิ้มและเริ่มพูด นี่ไม่ใช่เรื่องราวของความล้มเหลว นี่คือเรื่องราวของการเกิดใหม่ และฉันจะทำให้โลกได้ลิ้มรสของมัน เสียงปรบมือดังกึกก้องจนสะเทือนทั้งฮอลล์ ชื่อของเธอถูกจารึกในหัวใจผู้คน ในฐานะผู้หญิงที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ ค่ำคืนนั้น ท่ามกลางแสงไฟของมหานครใหญ่ เธอเดินออกจากเวทีพร้อมรางวัลในมือ ลูกชายจับมือแน่นดวงตาสุขใส เต็มไปด้วยความหวัง เธอหันกลับไปมองชีวิตที่เคยพังทลาย มองชายผู้เคยทิ้งเธอไว้กับบาดแผล แล้วจึงยิ้มให้กับเส้นทางที่เธอสร้างขึ้นเอง เธอพิสูจน์แล้วว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การรอให้ใครมาปกป้อง แต่คือการยืนหยัดเพื่อคนที่เรารักที่สุด และเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง สุดท้ายเธอไม่เพียงชนะอดีต แต่เธอได้สร้างอนาคตที่งดงามให้ลูก และส่งแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงนับล้านลุกขึ้นยืน เรื่องนี้บอกเราว่า ไม่มีใครสามารถทำลายคุณได้ ตราบใดที่คุณยังเชื่อในคุณค่าของตัวเอง หากคุณเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีพลังซ่อนอยู่ในหัวใจ จงกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจ คอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดของคุณ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวทรงพลังแบบนี้อีก เพราะการลุกขึ้นของเธอ อาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนลุกขึ้นเช่นกัน